สำหรับขวดพลาสติกที่เราจะนำมาใช้วันนี้เป็นขวดน้ำมันพืชแบบนี้เจ้า แต่เลือกส่วนของก้นขวดเป็นทรงกระบอกตรงๆ บ่ฮื้อมีส่วนโค้งเว้าแบบนี้เจ้า